สวัสดีค่ะมาพบกับ nanareview นะคะวันนี้มาชิมที่ร้านคอปเปอร์กันอีกแล้ว ฉลองครบ ห้า ปีที่รักกัน มีอะไรพิเศษบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
รับฟรี Australian lamb steak เมื่อมา หนึ่ง ท่าน รับ Canadian Lobster หนึ่ง ตัวเมื่อมา สอง คน โดยสามารถเลือกเป็นเมนูย่างธรรมดาหรือย่างชีสก็ได้ค่ะ มา สี่ คนรับสเต็กทีโบนวากิวไปเลย หนึ่ง จานขนาด ห้าร้อย กรัม ทั้งนี้สำหรับผู้ถือบัตรสมาชิกคอปเปอร์เท่านั้น ลุ้นรับสิทธิ์กินฟรี หนึ่ง ปี แจกทุกวันทุกรอบตลอดเดือนมีนาคม หกสี่ ด้วยนะคะ พร้อมแล้วเราก็ไปอร่อยกับเมนูของร้านคอปเปอร์กันเลยค่ะความพิเศษยังมีไม่หมดนะคะ ตั้งแต่ สิบหก มีนา หกสี่ จะเสิร์ฟ French Croissant นำเข้าจากฝรั่งเศสอร่อยมากๆเลยนะคะ คู่กับซุปเห็ดทรัฟเฟิลแบบไม่อั้นในหลายบุฟเฟ่ต์ด้วยค่ะ อย่าลืมมาลองกินกันนะคะ